ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน One Piece Card Game หนึ่งครั้งนะอยู่กับพวกเราทีมฟีจินนั่นเองนะครับผมก็สำหรับครั้งนี้ฮะเป็นคู่ระหว่างทางฝั่งซ้ายฮะโดฟลามิงโกโดยคุณแบล็คฮูนนั่นเองฮะและทางฝั่งขวานะผม Hannyabal เล่นโดยผมเอ Fury.D ครับผมก็เดี๋ยวพักชมสิ่งสวยงามสักครู่เดียวครับผมก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของตอนสับ deck นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะที่อยากสนับสนุนทางช่องของเรานะผมตอนนี้มีระบบ Membership แล้วนะครับผมทุกท่านก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะผมโดยที่จะมีราคา tier ตามนี้เลยนะผมที่ 30 บาท 50 บาทและ150 บาทนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของอีโมจิไว้ใช้เล่นกันได้ด้วยนะฮะและเพื่อเป็นการสนับสนุนตัวเจ้าของช่องและทีมตัดต่อนะครับผมหรือว่าท่านใดฮะอยากที่จะสนับสนุนมาโดยตรงเลยนะผมก็สามารถที่จะ donate ผ่าน tipme.com ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผมกลับเข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับผมก็ อธิบาย skill นะครับผมทางฝั่งของโดฟลามิงโกฮะท้าย turn ฮะด้ง rest 2ใบขึ้นมา active ได้นะครับผมส่วนทางฝั่งของ Hannyabal ฮะสามารถที่จะ ดีดท้าย turn นะครับผมดีดเอา character ที่ติดท้าย Impel Down ที่มีค่า cost 2หรือสูงกว่าขึ้นมือนะครับผมแล้วทำการ active ด้งจากด้ง deck นั่นเอง นะครับผม และ turn แรกทั้งสองฝ่ายผ่านหมดเลยนะฮะทางฝั่ง Hannyabal ฝ่ายบุกก่อนฮะ เข้า turn ฮะ3ด้ง active ฮะ Hannyabal ฮะหวด lead ไปก่อนฮะ5,000ฮะขอเคาน์เตอร์1,000ฮะและได้มาเป็นอีเวนต์ดองกิโฮเต้แฟมิลี่ฮะเปิด top 5ใบครับผม ทำการหยิบเอาเบบี้ไฟขึ้นมือฮะ หยิบดองกิโฮเต้แฟมิลี่ขึ้นมือได้เป็นเบบี้ไฟใบ search นะครับผมแล้วก็ให้เบบี้ไฟเคาน์เตอร์2,000มาฮะและไล่สามมาเป็นซาดี้จังครับผมลากเอามิโนชิฮูฮัวลงมาครับผม rush นะผม แล้วทำการกดเอา ของเอฟเฟกของ Hannyabal นะผมดีซาดี้จังขึ้น active 1ด้งจาก ด้ง deck นะครับผม เข้า turn ทางฝั่งของโดเฟมิงโกฮะ แล้ว B5 ครับผม ลงมา rest ตัวเองครับเปิด top 5ใบฮะได้มาเป็นของใหม่จาก Extra Booster Pack 01 ครับผม สำหรับใบนี้ก็ เคาน์เตอร์ 4,000 เปิด top 3ใบฮะหยิบเอา character ติดท้ายดองกิโฮเต้แฟมิลี่ขึ้นมือได้1ใบฮะ และ leader หวดก่อน 5,000 ไปที่ตัวของมิโนชิฮูฮัวฮะ ทำการนับโด้งเลยครับผม แล้วปล่อยฮะเพราะว่าเอฟเฟกต์มิโนชิฮูฮัวฮะ on KO ครับผมนำด้งจากด้ง deck มา rest ได้ครับผม เนื่องจากว่า leader ติดท้าย Impel Down นะฮะ เข้า turn จั่วครับผมทางฝั่งของ Hannyabal ฮะทางฝั่งโดฟามิงโก้ตะกี้2ด้งไม่ได้ใช้นะฮะตอนนี้ active ขึ้นมา4ด้งเลยครับผม ทางฝั่ง Hannyabal ยัด4ด้งตีไปที่ตัวของ Baby Five เลยฮะ เห็นด้งเยอะๆนี่ ประมาทไม่ได้ฮะและใช้เป็นอีเวนต์ ตะกี้นี้เลยฮะของใหม่ฮะเปิด top 3ใบฮะ เอา character ดองกิโฮเต้ขึ้น1ใบฮะแล้วใช้มา2ใบฮะกาดไป 8,000 แล้วฮะแต่ยังขออีก 1,000 ฮะ แล้วยังไงดีฮะ ให้เป็นโมเน่ไปเลยฮะ รักษาเบบี้ไฟไว้อยากหาของเล่นต่อนะดูจากทรงแล้วฮะ แล้วลงมาเป็นซาดี้ลากเอามิโนทอรัสลงมานะครับผมแล้วก็ทำการดีดซาดี้จังด้วยเอฟเฟกต์ของ Hannyabal ฮะได้ด้ง active 1ฮะ กับเข้า turn ทางฝั่งของโดฟามิงโกฮะทำการ rest ตัวของเบบี้ไฟครับผมจ่าย1ด้งฮะและได้มาแล้วฮะ โดฟามิงโก้ cost 10ฮะเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เขาตามหาอยู่ฮะ ตามมาด้วยเบบี้ไฟ1ใบฮะ ได้มาเป็นอีเวนต์ตาข่ายครับผม และ โดฟามิงโก้ฮะ leader หวด 5,000 ฮะขอเคาน์เตอร์1,000เดียวเท่านั้นฮะ จังหวะนี้เลือก take ครับผม และลงมาเป็นโมเน่ฮะแล้วผ่าน turn ฮะทำการ active 2ด้งครับผม เข้า turn ทางฝั่งของ Hannyabal ฮะ จังหวะนี้ต้องเอา character ตีก่อนฮะไม่งั้นอาจจะโดน rest ได้ฮะ ก็ เอาตีตัดตัวของเบบี้ไฟไปก่อนฮะ มิโนทอรัสฮะ และ leader ฮะตีตัดเบบี้ไฟฮะ ได้มาเป็นอีเวนต์ดองกีโฮเต้ครับผม เปิด top 5ใบฮะ โอ้โหแล้วคราวนี้โดฟามิงโก้มารัวๆฮะ เอาแล้วฮะถ้าไปถึง10ด้งนี่ลำบากอยู่นะฮะ และลงมาเป็นไคโด10ฮะ อีกฝั่ง โอ้โห life 3ใบฮะ เข้าจังหวะฮะจั่วการ์ด4ใบครับผม แล้วเป็น deck เขียวม่วงฮะไม่มีรีมือแน่นอนฮะ ดูกันฮะจังหวะนี้ฮะ ทางฝั่งโดฟามิงโก้ฮะ ติด1ด้งฮะหวดไปที่ มิโนทอรัสฮะ 6,000 นะผมได้เคาน์เตอร์ 2,000 มาฮะ ลาย5มาครับผมเป็นเดียมันเต้ฮะตามมาด้วย ตัวของ โคลาซอนนะครับผม blocker ฮะ และท้าย turn active 2ด้งครับผมผ่าน turn ฮะเข้า turn ทางฝั่ง Hannyabal ฮะ และลาย9มาฮะ มาเป็นไคโดฮะ KO เอาตัวของ <coughs> ขออภัยฮะตัวของเดียแมนเต้ทิ้งไปฮะ แล้วมิโนทอรัสฮะหวด 5,000 ฮะ leader ฮะติด1ด้งหวดออก 6,000 ฮะ แล้วยังเหลืออีก2 wave หนักๆครับผม และ trigger ครับผม ดองกิโฮเต้ family ฮะ และโดฟามิงโก้ฮะโอ้โห นี่เขาแช่ได้3 turn เลยนะฮะ ตามมาด้วยไคโด9ฮะตีมาได้โมเน่ฮะไคโด10ตีมาฮะ ได้โคราซอนฮะแล้วผ่าน turn เลยฮะ เอาละฮะเข้า turn ทางฝั่งของ โดฟามิงโก้ฮะแล้วลงมาแช่วับเลยฮะ แล้ว leader หวด lead เลยฮะ น่าจะชี้แช่ไปที่ character 3ตัวหน้าฮะ แล้วผ่านเลยครับผมได้การ์ดมานะฮะ ท้าย turn active 2ด้งฮะเข้า turn ทางฝั่งของ Hannyabal ฮะ แบบนี้ลำบากอยู่ฮะ สามตัวหน้าน่าจะโดนแช่ยาวๆนะครับผม ยังไงดีฮะ คลิปนี้เล่นกันเร็วนิดนึงนะครับผมพากไม่ทันกันเลยฮะ ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม จังหวะนี้คำนวณด้งฮะ มีอยู่7ใบนะผมพอลบไป5ด้ง turn ก่อนฮะ กลับมา2ฮะ คำนวณด้งช็อตนี้ฮะยากอยู่นะครับผม และ 7,000 หวด lead หรือเปล่าฮะ 8,000 ไปที่ leader ฮะทางฝั่งของโดฟามิงโก take ไปฮะแล้วลงมาเป็นซาดี้จังฮะ และลากเอา ตัวของ blocker มาฮะ มิโนโคร่าฮะ ดีดเอาซาดี้จังขึ้นนะฮะ active 2ด้งครับผม มีโอกาสเป็นอีเวนต์นะฮะ แล้วโดฟามิงโกฮะพยายามตีตัดมิโนทอรัสฮะ ปล่อยไปเลยครับผมได้ดงนอนฮะแต่เธอน่ายังไงก็10ฮะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ฮะ และโดฟามิงโกหวดมาต่อฮะให้เคาน์เตอร์ 1,000 ไปฮะสำหรับ leader ฮะ ตีมา 5,000 ฮะและจับแช่ฮะคราวนี้ leader โดนแช่แล้วครับผม เหลือมิโนโคร่าตัวเดียวฮะ โอ้โหโดฟา10ฮะชี้3ตัวไม่ต้องลุกฮะแล้วลงมาเป็นไคโด9ฮะ ลงมา rush อีกครับผมลบ5ด้งฮะ เอาละฮะ พอจะมี wave กับเขาบ้างฮะแล้วขวดเลยฮะแล้ว take ไปฮะคุณแบ็คคู life เหลือ0แล้วฮะ ผ่าน turn นะครับผม เอาแล้วฮะ ยังเหลือโดไฟ1ตัวบนมือฮะ และโอ้โห leader ขวดมาฮะได้มาเป็นอีเวนต์ฮะต้องดีด1ตัวขึ้นมือฮะโดฟา10ฮะ โอ้โห wave หายฮะแบบนี้ฮะ แล้วโดฟา10ขวดไปที่ไคโด9ฮะได้เคาน์เตอร์ 2,000 มาฮะ แล้วลงโดฟา10มาอีกทีฮะแช่3ตัวหน้าครับผม และทีบ2ด้งฮะ แต่ไม่มี blocker และ life 0อย่างนี้ฮะ จะโดน all in หรือเปล่าครับผม เอาละฮะอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ แล้วยังไงดีฮะ และติด2ด้งฮะ leader หวดออก 7,000 ฮะยังไม่กล้านี่ครับเพราะว่า มีอีเวนต์อยู่ฮะนี่แล้วเรามาเลยฮะอีเวนต์เคาน์เตอร์ 4,000 แต่เปิดไม่เจอฮะผม แล้วลงมาเป็น queen ฮะ-1ด้งฮะ จั่ว2ที่1ฮะเติมมือสักนิดนึงฮะ โอ้โห เราผ่าน turn ฮะ โดฟ้าหวดไปที่ไคโดฮะได้เคาน์เตอร์ 1,000 ฮะแล้วหวดไปที่ซ้ำไปที่ไคโดฮะได้เคาน์เตอร์ 2,000 ฮะ และโดฟ้า10ฮะแช่ซ้ำไปอีกฮะ3ตัวหน้าเหมือนเดิมฮะ แต่คราวนี้ครับผม มี8ด้งฮะ all in ไปเลยฮะ 13,000 ที่ leader ฮะ โดฟ้าไล่มาเป็นอีเวนต์ตะข่ายฮะเคาน์เตอร์ไป 4,000 ฮะ ตามมาด้วยเคาน์เตอร์ 2,000 เคาน์เตอร์ไป6แล้วฮะ 11,000 แล้วฮะ ได้มาอีก 1,000 ฮะแล้วไม่พอนะผมจบเกมกันไปฮะเรียบร้อยฮะผู้ชนะเป็นฝ่ายของ Hannyabal นั่นเองนะครับผม